สวัสดีครับทิพย์มีสุขครับ ตอนเช้าวันนี้ตอนช่วงเช้านะ ผมอยู่ที่ถนน แช่มนิมิตรนะครับ นี่เพื่อนๆ ผมมีร้านข้าวขาหมูเด็ดๆนะนะ ให้เพื่อนๆ ตามไปกินกันนะเพื่อนๆ นี่ ถนน แช่มนิมิตรนะฮะเพื่อนๆ ก็ร้านขาหมูคันนี้ก็คือผมเคยถ่ายลงในช็อตผมมานะ ของของ YouTube เพื่อนๆแต่ว่าผมยังผมก็เคยมากินแล้ว แต่ว่ามีเพื่อนๆบางคนเนี่ย เอฟ ซี ผมบอกเฮ้ยมานั่งกินให้ดูหน่อย ว่าเป็นยังไงบ้างไปเพื่อนๆอย่างแรกเลยก็ต้องข้ามถนนนะ แต่ร้านเนี้ยเขาไม่มีไม่มีชื่อร้านนะเพื่อนๆข้ามถนนไปก่อน ร้านเขาอยู่ตรงนู้น นะเพื่อนแค่เนี่ยข้ามถนน แล้วก็เนี่ย ถามผมเคยถามบอกว่าป้า ชื่อร้านป้า ชื่อร้านอะไร แกบอกว่าแกไม่มีชื่อร้านเพื่อนๆนะฮะ นี่ เวลาจอดรถเพื่อนๆก็มาจอดด้านข้างเนี่ยแล้วเพื่อนๆแต่ว่าผมอะเลือกที่จอดตรงนู้นนะ นะครับ นี่ ร้านป้าแก อยู่ตรงนี้ นี่เดินตรงไป แกไม่มีชื่อร้านนะ นี่คนก็มาต่อแถว ซื้อกันเยอะ นี่ ขาหมูแก เดี๋ยวผมสั่งก่อนดีกว่า ไปเดี๋ยวสั่งป้าแกก่อน
สวัสดีค่ะ
ป้าครับเอา
แป๊บนะคะ
ขาหมูป้า
ค่ะ
เอา หนังอย่างเดียวป้า
หนังอย่างเดียวนะคะ
แล้วก็ ไข่ป้าพิเศษนะป้านะ
ค่ะ หนังไข่พิเศษ
ครับไปถ้าเราก็ไปรอครับ
ค่ะ
ครับ โต๊ะโต๊ะผมประจำโต๊ะนี้ นะฮะ ต้องบอกก่อนว่าเนี่ย ร้านแกจะขายช่วง ช่วงเช้าเนาะ ที่บอก แล้วก็ ผมมาผมก็มากินน่ะก็คือผมมาทำธุระแถวนี้แล้วก็ต้องบอกก่อนนะแบบว่าร้านแกต้องรีบมากินเพราะว่าไม่เกินบ่ายก็หมดแล้วเพื่อนๆนะผมแวะมาที่นี่ก็ต้องแวะมากินเพื่อนๆขอบอกเลย โคตรเด็ดร้านนี้ต้องบอกก่อนเพราะว่ามันมี ที่ผมชอบนะก็คือหนึ่งก็คือผักกาดดองเขาอะ โคตรอร่อยเลย นะฮะแล้วก็ไข่มันก็มีอยู่สองอย่างเนาะ ก็มี ไข่เขาเรียกอะไรไข่พะโล้ กับไข่ป้าเอาไข่ต้มด้วยนะป้านะ นะ ก็บอกแก ว่าเอาไข่ต้มนะครับ อย่างนี้เลยเพื่อนๆนี่ คนก็มาต่อแถวซื้อกันเยอะ เพื่อนแต่แกไม่มีชื่อร้านนะเพื่อนๆไม่มีชื่อร้าน ไม่บอกอะฮะ ไปเดี๋ยวรอกัน ว่า อร่อยยังไงเพื่อนๆนะ นี่เพื่อนๆส่วนมากนะเขาก็จะมาซื้อกันก็คือแบบว่าตอนเช้านะก็ มาซื้อก็ถือว่าเขาซื้อใส่กล่องอะไปกินกัน แล้วก็ผมบอกแล้วนะร้านนี้ก็คือมาไม่ถึงบ่ายโมงนี่ไม่ได้กินนะเพื่อนๆนะฮะ รสชาติเขาอย่างที่บอกเพื่อนๆรสชาติเขาบอกว่าแบบ ออกปกติส่วนมากนะไปกินขาหมูมันก็จะออกหวานๆถูกต้องปะ แต่ที่เนี่ยมันออกไม่ออกหวานนะมันออกเค็มๆนิดๆนะเพื่อนๆนี่ มาแล้ว อืม น่ากินไหมเพื่อนๆนี่ จัดไปจัดไปแล้วก็ผมบอกว่า ผมเอาไข่ต้ม ไข่ต้ม ไข่ต้มมันมีไข่ต้มกับไข่เขาเรียกอะไรนะ เป็นไข่พะโล้เพื่อนๆนี่เด็ดสุดนี่ผักกาดดอง โคตร เด็ดเลยไม่รู้ยังไง ไปนะ นี่แล้วก็น้ำพริกแกงเอ้ยน้ำจิ้มแกง โคตรพิฆาตเลยแต่ แต่แล้วก็มีน้ำปลาแต่ว่าผมอะ ก็เนี่ย น้ำจิ้มแกง ผมนะ เดี๋ยวอย่าด่าผมนะเพื่อนๆนะผมก็คอลลาเจนนะสั่งหนังอย่างเดียวเลยผมก็กินเนื้อแต่ว่าผมอยากกินหนังมากกว่า เนี่ยเพื่อน ราดน้ำจิ้มไป นะ ขอบอกเด็ดเด็ดร้านนี้ นะเพื่อนๆอยู่แถวนี้มากินนะ เพื่อนๆนะนี่ ก่อนหน้านี้ผมก็มาผมกินเบิ้ลสองจาน <laughs> เงินหนังนะหนังเยอะๆนะ แล้วก็ ตักเข้าปาก อืม โคตรนุ่มเลย อืม สั่งแล้วเพื่อน อืม เอา อะไรนะ แล้วเข้าปาก โคตรพิฆาตเลยเพื่อน ผักกาดดอง ผักกาดดอง อืม อืมผักกาดดอง มันหอมอ่ะ มันหอมมันนุ่ม เพราะว่าเนี่ย อ่าเขามีน้ำแข็งเปล่าก็ กินคู่กับน้ำชา อืม แต่ผมบอกเลยนะ คือแบบว่า ผมโคตรชอบเลย โคตรชอบเลยเพื่อนบางคนนะอาจจะชอบกินหนังเหมือนผมนะไม่ชอบกินเนื้อนะ แล้วน้ำเขาไม่ออกแบบว่าแบบ เขาไม่ออกเขาเรียกอะไรเขาไม่ออกแบบหวานอะ เนี่ยเพื่อนนะ เข้าปาก อืม อืม ไข่ ไข่มันจะมีสองไข่นะเพื่อนๆมันจะมีไข่ต้ม คือที่ผมมาสั่งไข่ต้มกับจะมีไข่พะโล้ อืม โคตรจะ อืม อืมไข่ข้าวต้มเหมือนยางมะตูมเลยเพื่อน อืม สวรรค์สวรรค์ชั้นเจ็ด อืมนี่นะเพื่อนๆหนังคอลลาเจน อืม โคตรอร่อยอ่ะ อืม ผักกาดดอง อร่อย อืม อร่อยที่นี่นะ มันจะมีผักกาดดอง แล้วก็คะน้า ทำไมต้องกินน้ำชาเพื่อนๆถาม น้ำชาเนี่ยมันช่วยตัดเลี่ยนเพื่อนๆ เวลามันกินของมันๆอ่ะมันก็จะช่วยตัดเลี่ยน ใช่ไหมนี่นี่ นี่นะ หนังนะหนังอย่างเดียวเลยนะเพื่อน เข้าปาก อือหือ อืม ผมอาจจะมีเบิ้ลนะ <laughs> ก็คือมันมีไส้ด้วยเพื่อนๆ ไส้โคตรอร่อยเลย เดี๋ยวผมจะเก็บไว้กินจานที่สองเพื่อนๆ อืม อืม จุ่มหน่อย อืม อืม นี่นะ อืม อืม สวรรค์ ไข่ อืม ตอนเช้า <laughs> มีความสุข อืม เพื่อนๆอยู่แถวๆนี้ก็มีโอกาสแวะมากินนะเพื่อนๆนะผมบอกเลยว่า อร่อยมากสำหรับผมนะ มันไม่หวาน อืม เขามีคากิด้วยนะ อืม เนี่ย แล้วขาหมูนะก็มีถั่วด้วย แต่ผมไม่ค่อยชอบถั่วเลยไม่สั่ง อืม แป๊บเดียวจะหมดอ่ะ เดี๋ยวผมจะเบิ้ลอยู่นะเพื่อนนะ อืม ฟิน หมดแล้ว อืม ก็สนุก นะ กินมือเดียว <laughs> ไม่ค่อยถนัดจากที่เพื่อนดู เออไข่ อืม อืม หมดแล้วเรียบร้อย หมดเกลี้ยง อืม ต่อต่อ แล้วผม สั่งนะเป็น หนังไส้ แล้วก็เป็นเอา เป็นไข่พะโล้ให้เพื่อนๆดูดีกว่า นะ ป้าครับ เดี๋ยวเอาต่อป้าเอา หนังไส้ แล้วก็เอาคะน้ากับ กับผักกาดดองใช่แล้วเอาไข่พะโล้ใบหนึ่งเลยป่ะ ครับ ต่อจานหนึ่ง เบิ้ลเบิ้ล มาแล้วเพื่อนๆนี่ จัดไปจัดไปเบิ้ลชามที่สองเพื่อนเห็นปะ เนี่ยอยากให้เพื่อนๆดูเนี่ยเห็นปะ ก็มีอันนี้เป็นไข่พะโล้นะไข่พะโล้ แล้วก็นี่ก็เป็น เป็นไส้เพื่อนๆไส้แล้วก็หนัง นะ แล้วก็นี่ผมก็สั่งหนึ่งมีคะน้ากับผักกาดดองนะให้เพื่อนๆดูนะครับ อย่างแรกเลยเพื่อนแล้วก็ ครับน้ำจิ้มราด นี่ผมกินให้เพื่อนๆดูเลยนะจริงๆก็กินจะกินจานเดียว <laughs> เปล่าหลอกหิว นี่ว่า อยากจะเห็นกินให้เพื่อนๆดูแล้วแหละว่าเฮ้ยบางคนก็อาจจะชอบไข่พะโล้ แต่ผมไม่ไม่กินเนื้อนะ ตัดแต่หนังเพื่อนๆนี่นะ เออนะหนังนะ แล้วก็ เข้าปาก อืม อืม ใช่ อืม ใช่เพื่อนๆอืมใช่ ไส้นุ่มมาก หอมอืม ใช่ ก็ต้มแบบโบราณโบราณอ่ะ ผมบอกเพื่อนนะเขาไม่มีชื่อร้านนะเพื่อนๆขาหมู อืม อืม ต้มง่ายเลย อืม ไข่พะโล้ อืมมีคะน้าด้วย อืมหนัง อืม คนเนี่ยมาซื้อเยอะมากมาก ส่วนมากคนก็ เข้าไปเขาจะกินไส้ครับ ไส้ที่นี่ต้มโคตรอร่อยเลยแล้ว แล้วก็อย่างที่บอกนะถ้ามาประมาณสัก สิบเอ็ดโมงหรือเที่ยงผมไม่มั่นใจนะไส้อาจจะหมดเพราะตอนเช้าคนมาซื้อเยอะมาก อืม ส่วนมากคนที่มาเขาก็แบบว่าจะสั่งไส้กันนะ แล้วก็ สั่งใส่ถุงกลับบ้าน สั่งร้อยหนึ่งมั่งสองร้อยบ้างแล้วแต่คนเดี๋ยวไส้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดละ อืม อืม คะน้าต้มมานุ่มมาก <coughs> นี่นะเพื่อนๆ กินคู่กับ คะน้า โอ้โห เพื่อคาบมาก ผักกาดดองนะ อืม กินคู่กับ กับหนัง กับหนังกินคู่กับหนังผักกาดดอง คือคาบ อืม คือคาบ อืมใช่ ใช่ใช่ โคตรนุ่ม ยังไงเพื่อนๆผมขออนุญาตกินก่อนนะเดี๋ยวตอนเก็บตังค์เดี๋ยวมาดูกันเท่าไหร่ นี่เพื่อนๆผมก็ซัดเกลี้ยงละ <laughs> สองจานแต่ว่า อันเนี้ยกินข้าวไม่หมดนะก็กินแต่หนังกับกับกับไข่เพราะข้าวไม่ไหวแล้วนะเพื่อน เดี๋ยวพี่ครับคิดตังค์ด้วยครับ <coughs> บ่าย เท่าไหร่ครับเอ๊ะ ร้อยยี่สิบสองบาทใช่ไหมจ๊ะนี่ อ่ะร้อยยี่สิบสองบาทเฮีย
ขอบคุณนะคะ
<laughs>
ขอบคุณมากนะคะ
อ่า <laughs> ขออนุญาตเพราะตอนแรกว่าเพื่อนๆก็จะมาขอถ่ายอะนะแต่วุ่นๆอยู่ก็เลยไม่กล้าขอถ่าย
ไม่เป็นไรบอกได้มานะ
นะฮะ ผมบอกว่าเจ้เวลาไส้เนี่ยก็คือที่บอกผมถ้าเกิด หลังที่ยังดีคงไม่ได้กินแล้วมั้ง
ไม่ได้กินแล้วไส้หมด
นะฮะ ไส้หมดตอนกี่โมงเจ้
ไส้หมด ไส้จะหมดเร็วหน่อย
ครับ
ไส้ไส้จะหมดเร็ว
นะฮะ
ถ้าจะอยากกินไส้ต้องโทรมาก่อน
<laughs> ร้านเจ้ไม่มีชื่อร้านนะเจ้เนาะ
ไม่มีค่ะ
นะฮะ
นี่แหละอยู่ระหว่าง
ไทยฟู้ดกับบิ๊กซีนะเพื่อนๆเนี่ยครับ
อยู่ระหว่างตรงนี้
นะฮะขาหมูนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับนี่ เจ๊แกผมบอกเลยโคตรอร่อยเลยเพื่อนๆนี่ ไส้มานะก็คือ อ๋อเป็นเฮียก็ถามว่าอันนี้เป็น YouTube ครับเฮียนะครับ ก็อันเนี้ย ที่บอกก็คือเป็นเป็นผักกาดดองนะ โคตรเด็ดเลย ผมชอบผักกาดดองเพื่อนๆเจ๊ไปแล้วครับขอบคุณครับแม่
นะคะบ๊ายบาย
ครับ เพื่อนๆคนมาซื้อกันเยอะ เนาะ ที่บอกบอกว่า ขายนะไม่เกินบ่ายโมง ไม่เกินบ่ายโมงก็หมดแล้วเพื่อนๆแล้วก็อย่างที่บอกบอกว่า ถ้าใครอยู่นะก็คือตอนนี้ถนนเส้นพระรามสามเพื่อนๆเนาะ นะครับ ก็เส้นพระรามสามอะแช่มนิมิตเนาะที่บอกนะครับ ก็เพื่อนๆมีโอกาสก็แวะมานะเพื่อนๆก็มาก็สังเกตอะ ร้านแกอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีนะ ตัวเนี้ย พอถึงแยกเลยปุ๊บ ตรงเนี้ยแยกนะพอแยกตรงเนี้ยเสร็จปุ๊บเพื่อนๆแล้วก็นี่อ่ะ แต่ตรงข้ามบิ๊กซีร้านเจ๊กันอยู่เนี่ยนะฮะ นี่อยู่กับเฮียแกนะฮะ นั่นแหละ ก็ มีโอกาสก็แวะมาเพื่อนๆแล้วก็อย่างที่ผมบอกบอกว่า ใครนะที่เข้ามาดูผมนะไม่ชื่อไม่รู้จักผมนะผมชื่อจิ๊บนะจิ๊บมีสุขครับมีสุขดังใจเนาะเพื่อนๆก็ฝากนะก็คือที่บอกอะอย่างแรกเข้ามาเจอผมอะ กดติดตามก่อนอย่างแรกเลยเพื่อนๆแล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งและติดตามกันนะเพื่อนๆผมก็จะพาไปกิน กับข้าวหรืออาหารอะไรก็ได้แหละที่บอกอะที่ผมกินใช้ชีวิตประจำวันเพื่อนแล้วก็ก็รู้สึกว่าแบบมันอาจจะมีทั้งอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างอย่างที่ผมบอกก็คือแต่ว่าผมก็กินในสไตล์ผมนะเพื่อนๆก็คืออร่อยไม่อร่อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปากผมนะไม่ได้อยู่กับร้านค้านะเพราะร้านค้าเขาก็มี standard ของเขาอยู่แล้วบางคนอาจจะอร่อยแต่ผมกินไม่ถูกปากผมนะฮะที่บอกแต่ว่ามันก็จะเป็น เป็นเขาเรียกอะไร เป็นคนละสไตล์กันนะเพื่อนๆแต่ว่าก็อยากให้เพื่อนๆอ่ะลองเปิดดูนะครับเปิดเขาเรียกอะไร ลองเปิดเปิดใจ เปิดใจในการกินอาหารเนาะก็คืออย่างที่บอกอย่างผมอะผมก็เปิดใจนะอันไหนอร่อยผมก็บอกว่าอร่อยแต่อันเราไม่อร่อยก็จะบอกว่าไม่ถูกปากผมเพื่อนๆแล้วก็อย่างที่บอกก็คือเพื่อนๆฝากติดตามมาหน่อยนะเพื่อนน้อยมากเลยนะครับนะฮะตอนนี้มีคนติดตามสองร้อยกว่าคนเองนะครับอยากคือที่บอกอะอยากมีผู้ติดตามเยอะๆนะเพื่อนๆก็กด subscribe นะกดติดตามกันหน่อยนะไหว้ละไหว้ละนะครับนะฮะกดติดตามหน่อยผมเพิ่งทำช่อง YouTube มาได้แค่สามเดือนเองเพื่อนๆผู้ติดตามน้อยมากนะครับ ก็ก็ทำไปเรื่อยๆแหละเพื่อนๆก็คืออยากให้เพื่อนๆแหละ คือในช่องผมอะก็คือช่องมีสุขดังใจก็คือถ้ามันมีความสุขอะ คือมีเพื่อนๆถามบอกว่า เอฟ ซี ผมว่าเอ๊ะทำไมช่องมีสุขดังใจชื่อทำไมชื่อนี้ก็คือคำว่ามีนะครับมีก็คือมีสุขแล้วก็ดังครับมันดังออกมาจากใจเพื่อนๆก็เลยชื่อว่าช่องมีสุขดังใจยังไงเพื่อนๆฝากติดตามนะกด subscribe นะแล้วกดกระดิ่งกิ๊งๆติดตามกันนะเดี๋ยวเจอคลิปหน้าเพื่อนๆวันนี้ก่อน ขอตัวก่อนบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ